มาอวยพรให้เพิ่นดลๆแน่
ทำเลย ให้ลูกเต้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อเอาเงินนะแม่ก็ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีไม่แห้งอายุแข็งแข็งให้สุขภาพเข้มแข็งหายพยาธิอาฆาตโรคาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกเอ้ยให้มั่นให้ยืน
เพิ่น
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel ตอนนี้เฮาก็ อยู่บ้านโคกเนาะพี่น้องบ้านโคกใหญ่ก็สิไปบ้านโคกน้อยเนาะ บ่าวพรเพิ่นสิเอาเงินไป ซอยเรือแม่เฒ่าอยู่บ้านโคกน้อยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ไปบ่ได้ครับเนาะพี่น้องติดน้ำห้วยพี่น้องน้ำห้วยมากเนาะ ก็สิได้ตีรถกลับขึ้นไปบ้านโคกใหญ่เนาะพี่น้อง ก็สิลัดไปบ้านโคกน้อยก็ ไปบ่ได้พี่น้องน้ำมากเนาะ
สบายดีพ่อพี่น้อง
พี่น้องน้ำนะป้า กับเสียวโหลดไปก็ยันโหลดตายเนาะพี่น้องโห สิได้ตีกลับไป ไปเข้าอยู่บ้านบ้านหยังบ่พรบ้านนุ่นย่างบ่
แม่
อ๋อ จากสิไปได้เนาะพี่น้อง ได้ว่ามันใกล้เนาะว่าสิลัดมาทางนี้มาแต่เซโน
คิดว่ามันสิใกล้
ก็สิได้อ้อมไปพุ่นเลยพี่น้องออกทางเก่าเนาะ
ที่จริงบ้านโคกปะวายนะก็มีคือกันทาง
อ๋อ
แต่พอดีว่ามาทางนั้นเด้ว่าสิมาลัด
อ๋อ
พอยามแลงเคยลัดตะกี้แต่ก่อนนะ
อืมอันนี้แบบช่วงยามฝนเนาะพี่น้องยาม
อ่า
ให้ยามหน้าน้ำมันฝนตกลิ้นเนาะน้ำมันก็เลยไหลพี่น้องน้ำมากไปบ่ได้
ไปกลับพี่น้องเสียเวลาอีก
เสียเวลาไป
ไป
อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็บ่จรก็มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าไปเลยเนาะ อันนี้เป็นเฮือนของแม่เฒ่าเนาะบ่จรก็หากันมาครั้งแรกนะพี่น้องบ้าน โคกป่าหวายน้อยเนาะ
อันนี้คืออ้วนกว่าเก่าเห็นเนาะ เนาะ
นี่แม่เฒ่าเพิ่นสบายดีแม่เฒ่า
เก่าแล้วสบายดีลูก
เพราะว่าเพิ่นยังจำบ่พรได้อยู่เนาะส่งนำมาส่งข่าว
จำได้ให้แล้วของแน่เนาะขี่พี่พี่เนาะ
ปีหนึ่งเลยได้ไหมเท่าเลยปีหนึ่งเลยบ่ได้มา
แม่นั่นแหละปีหนึ่งน่ะเงินลูกมาให้ก็ได้แต่ไฟผ้าหันแล้ว
แม่นช่วงนั้นเนาะ
อืม ช่วงนั้นเลย
เออ
ได้แต่ไฟผ้า ก็แม่ชื่อข่าวสอบหนึ่งอันนี้กันและฝาเฮือนฝาซานก็บ่มีอ่ะคือบ่มาอีกเด้สมอยหมู่เพิ่นคือข้าช่วยหลายคนแท้กูคือทุกหน้าก็บ่มีว่ะพี่ชังก็บ่มีว่ะลูกก็ หาเงินก็ได้ได้บ่ได้เห็นผู้หลานก็ไปก็เงินกีบหนึงก็บ่ได้ ก็ไปอีกก็ได้
ผู้ลาอันวังส่งปีกานี่ไปไทยบ่
ไปไทยไปกับผู้นั่นก็ สิขายจีดอกสิขายแหน่บ่ได้ขายขายปัวคือแม่ว่านี่คือนั่นแหละแน่นั่นแหละเฮ็ดได้ทุก นาก็บ่มีมีหยังก็บ่มีเนาะดูเฮ็ดน้ำน่องน้ำนุ่งก็แม่นอยู่เพิ่นให้สำไรก็กินปีนี้น่ะซอยเพิ่นปีนี้นะ
อืม
ซอยน้ำน่องอันนี้แล้วแต่เก่าก็แม่บ่ได้เฮ็ด จังได้ได้แหละพังเบิ่ง
อ๋อแม่เฒ่าบ่มีหน้าบ่
สิได้กินทำได บ่ได้มีให้บ่ได้มีนา
อ๋อ
งัวควายก็บ่มีก็แต่พ่อเสียแล้ว แม่บ่มีถ้ามาหมดบ้านนี่เขาบ่เชื่อแม่นี่ได้หลานกันนี่น่ะเนาะทุกทีแหละคืนวานนี่ฝนตกมาแต่เฮือนดีแล้วก็อ่า
อืม โดยโดย
น้ำท่วมเบิดอันนี้มาแล้วก็สะแล้วบาดนี่
อืมเวลา
ท่วมบ่ได้ลูกเอ้ยอันนี้นั่นมันต่ำเนาะ
อ๋อเวลาฝนตกแล้วน้ำท่วมเบิดบ่ในตารางอ๋อ
อืม เวลาฝนตกแล้วมันต่ำเด้ฮะ มึงว่าซานก็สิหักแล้วมื้อนั้นเอาไม้ไปค้ำ <laughs> ไปสิเฮ็ดให้
โดย
ผู้มีไผถามแล้วหลานนี่นะเฮือนใกล้นี่เด้ นี่แหละ
ลูกเต้าเลยสามมีจักคนลูกเต้า
ลูกนะเขาก็ไปเฮือนลูกเฮือนเมียเขาไปเลย
โดย
โอ้
อ๋อ
เอาลูกเอาเมียไปเลย
โดยนี่แม่เฒ่าอยู่เรือนผู้เดียวนะ
ก็อยู่ผู้เดียวนี่ อยู่กับหลานนี่แล้วหลานก็เข้าไปนะคือว่าแล่นไปก็เฮ็ดได้ได้บ่แม่นสิได้เงินได้คำบ่
อ๋ออยู่กับหลาน หลานไปสายไปกรุงเทพ
ไปพุ่นเลยกรุงเทพเขาเขาก็อยู่เพื่อนเขาเลยเนาะสิเฮ็ดได้ได้ซะแต่ก็อยู่ผู้เดียวสิแหละ
ไปไทยอ๋อโดย ไป อ๋อ
ลูกก็ยกพ่อปานนี่แหละลูกก็ได้
โดย
ทำนี่แหละแม่อยู่ผู้เดียว นอนอยู่นอกนี่แหละผู้เดียวคะแนนตะเวนทุงเงินได้ไฟฟ้าเพิ่นเอาเงินให้วางหันแล้วสาธุให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งว่ะ
อ๋อ อ๋อโดย
ลูกอยู่พุ่นก็แม่นอยู่ผู้อันบ่เห็นน่ะ มันก็โทรมาอยู่
โดย
สิแลถูกยากให้หน้าตากล้าก็บ่มี ปีนี้ยังว่าได้เฮ็ดน้ำเพิ่นแน่แม่นั่นปีนี้น่ะใครแน่น้อยนึงจังว่านะ
อืม อ๋อ เฮ็ดนำญาติพี่น้องบ่หรือว่า
ว่าสิได้ เฮ็ดน้ำน้องนี่แหละน้องผู้นี้แหละ
อ๋อเฮ็ดนำน้อง
เฮ็ดน้ำน้องปีนี้ บ่มีไผแล้วจื้อได้อยู่ดอกของบ่าวพรแล้วก็ ที่เราบ่ได้อ้วนเฮานี่เนาะ <laughs> เฮ็ดหมู่มาซอยโอ้ยคือเพิ่นบ่มาอีกเด้มาซอยนี่กว่าว่าทุกข์ยากแท้เด้ข้าวกินก็บ่มี ไม่ได้ซะข้าวก็เขาหมู่กินนี่แหละยืมหมู่กิน
โดย
คันได้เงินมาผัดไปซื้อสอบหนึ่งสี่แสนปลายเลย
อืมข้าวสารนะ
แม่เอาเงินได้ใช้ลูกเอามาให้ผัดมาพริกแป้งนัวบัด สิเอาได้ใช้
อ๋อ
ตายเลยนอนกลางคืนสิเลยแม่จึงตุ้ยนะเบิ่งเอา
<laughs>
<laughs> นอนก็บ่หลับดึกบ่ายมาเลยก็ คิดหลายน่ากินนี่น่ากินน่าหย่ำทุกยากโอ้ยคันผัวยังก็บ่เป็นแน่นี่ดอกลูกเอ้ย
โดย
ยังใครอยู่แม่นั่นขายปูว่าเป็นตับบ่ฮู้จักว่าเป็นตับขายเบิดแล้วแล้วเพราะว่า
อืม
คันขอยังหาไม่เราอะมันผัดบ่ยังซะบ่จักว่าตับนะ
โดย
สิได้ยังมันนี่ให้หน้าตากล้าก็บ่มีกินได้ใช้แต่ละปีบัด ขอกินน้ำบ้านน้ำเมืองแหละบ่ประมาทดอก
อืม
บ่ประมาทบ้านประมาทเมืองพอได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละบ้านเมืองเบิ่งไปน้ำหมู่นี่แหละไปใส่ก็ไปน้ำหมู่นี่แหละเฮ็ดไปเสียตัวทุกข์
อ๋อฝนตกแล้วหัวบ่ อืมอันนี้เป็นเฮือนแม่ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเฮือนแม่เฒ่าเพิ่น
แล้ว น่ะเอานั่นปากจุงไปที่แล้ว หญ้าก็บ่มีว่าหยังก็บ่มีใช่
เฮือนเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฝนตกก็น่าสิพะเนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นก็
มีน้ำหรือให้หน้าตะกร้าก็บ่มีน้ำ
พยางเอาสาดเนาะมาขังไว้ทางนี้
ที่แล้วความทุกข์ บ้านเมืองก็บ่มีที่บ้านที่เมือง คนละแนวนี่จ้าให้หน้าตะกร้าสิกินก็บ่มี
แม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่เฮือนผู้เดียวเนาะอันนี้เพิ่นก็ตำสาดเนาะพี่น้องอยู่ในเฮือน
ตำนี่แล้ว
จำสะในเบิ่งนะคะ
ตำตำศาสตร์นี่ก็ไปหาเอาน้ำมูน้ำผือก็ขอเอา
อืม อ๋อนี่สาดผือเนาะอันนี้แม่เฒ่าตำเองบ่เนี่ย
ศาสตร์
ตำเอง
ตำเองนี่แหละเด้ตัวนั้นก็
อืม
ตำก็ต้องตำที่แล้วพอได้ปูเนาะ
ตำพอได้ปูพอได้นั่นดิ
เรียกว่าบ่มีหว่าหมู
บ่ได้ตำขายบ่
บ่ได้แม่ตำพอได้ปูนอนน่ะยะ
อ๋ออันนี้ตำพอได้ปูนอนเนาะ
ขอน้ำเพิ่นผือก็ได้ ขอน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหล้ว
แม่ เพิ่นเอาให้แล้วก็มาตำ
เพิ่นเอาให้แล้วมาตำไปขอไปลกเอา
ไปขอน้ำโมนี่ก็สิจำขายได้เนาะ
ไปขอน้ำมูลแล้วก็มาตำเอา พอได้ปูนี่แล้ว เห็นได้สามบ่มี อย่างก็บ่มีถูกเนี่ย
แม่แต่ที่
เอาไม่ยังเออเดี๋ยวว่าอย่าเด็ด
ตำสาดเนาะพี่น้อง
ตำไปสิเลยพอได้ปู
ตำสาดแบบ โบราณโบราณเนาะ
หมอลานตำบ่มีผู้ตำน้ำได้ตำผู้เดียวได้ ตำผู้เดียวตำไปสิเลยลืมลงไปแล้วอย่างนี้ได้ มันบ่เป็น ต้องมากับพุ่นเลยไปหานอนเพื่อนน้องพุ่นเลย
นี่บ่พรมาก็สิเอาเงินมาให้
โอ้ยสาธุลูกเอ้ย
เพราะว่า มีผู้ใหญ่ใจดีสื่อสมบูรณ์ ใส่คำหาน เพิ่นได้เห็นคลิปข่อยตั้งแต่ปีกายนี่พุ่นแหละ
โอ้
เพิ่นก็เลยว่าสงสารเจ้าชื่อหยังเกาะไม่เฒ่า
ชื่อเผย
ข่อยก็ลืมเลยนะ <laughs> ชื่อแม่เฒ่าเพยเนาะ
ลืมแล้วนะไม่เท่าเผย
แม่เฒ่าเพยเนาะพี่น้อง
คันได้ทุกข์ได้ยากเนาะจะไปสิเบิ่ง
ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่าเห็นเห็นยายเพยเนาะ
หมู่
สื่อเพิ่นว่าสื่อผู้ใหญ่ใจบุญว่าสมบูรณ์
หักเห็นแล้วลงในคลิปเนาะ เพิ่นก็เห็นแล้ว
ใส่คำหานเนาะ
เพิ่นอยู่ไสนะ
เพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกาเด้อเพิ่นให้เจ้าห้าสิบดอล
จ้าจ้า
อ่ะห้าสิบดอลเป็นเงินกะแปดแสนกีบ
สาธุให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีไม่แห้งให้มั่นให้ยืนให้ร่ำให้รวยเด้อ
เอาอวยพรให้เพิ่นดลๆนะ
เท่านั้น ให้ลูกเต้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อเอาเงินนะแม่ก็ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีไม่แห้งอายุความแข็งให้สุขภาพเข้มแข็งหายพยาธิอาฆาตโรคาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกเอ้ยให้มั่นให้ยืนเอาเงินมาให้แม่ก็
เพิ่น เพิ่นชื่อสมบูรณ์ใส่คำหานเด้อ ให้ห้าสิบดอลเป็นเงินกีบกับแปดแสนกีบ
ชื่อสมบูรณ์ เออเงินแบบนี้นะแล้วคนบ่เคยเห็นเงินจะเถื่อ
แต่ไปซื้อข้าวกิน
เพิ่นบ่มีข้าวกินเลยบ่
มันมีแหละ
บ่มีนะ
ขอกินน้ำผู้
อืม
ขอกินบ่มีข้าวกินแม่นะ
นั้นน้ำผู้นี้ แต่ไปซื้อข้าวกินน้ำบัตร
บ่มีแล้วข้าว ไปซื้อข้าวกินได้ก็สิไปซื้อหยังซื้อข้าวกินมาเท่านั้นแหละ
ข้าวก็ได้อยู่ประมาณสอบเดียวเนาะสอบละห้าแสนบ่
ขอละสี่แสนปลายสี่แสนปลายจบเจ็ดปลาย
สี่แสนห้าสิบพันนะ สี่แสน
แสดงว่าทางบ้านยังถูกอยู่ ทางบ้านจุบค่อยห้าแสนแล้วได้
สอบสี่แสนหาสิบพันว่ะ
สี่แสน สี่แสนห้าสิบพันเลยเขาซื้ออยู่เนาะ
อ๋อได้สอบ
บ่มีแล้วในบ่มีให้มีนาลูกเอ้ยสิเอาไปสั่งได้ไผเสียมาให้บ่
ขอข้าวขอแรง
คำบ่ซื้อก็บ่ได้กินเฮ็ดได้ซะ
ปีนี้ได้ไปไปไปซอยผู้ใดแน่ไหมเฒ่า
อันนี้ก็ ซอยน้องปีนี้นะ
ซอยน้องสาว
ซอยน้ำเพิ่นนี่แหละเจ้า ซอยน้องสาวหั่นแล้วบ่ซอยน้ำไผค่ะคำบ่ซอยน้ำน้องน้ำเอื้อยน้ำน้องแล้วขอเฮ็ดน้ำเพิ่นพอได้กินว่าแต่ซื้อกินได้เลยขอกินเลยหมู่ก็
ไปซื้อตะกี้ยังสี่แสนแปด
สิเลี้ยงฮอดมื้อใด กันตายไว้ยังสิไข่อยู่ได้ เนาะ
อืม
อันนี้แหละแม่เอาก็ทุกข์ยากใช่แล้วเพื่อนก็ใช่แล้วลูกก็เห็นนะว่าถ่ายติดไปงั้นน่ะ จักสิฮักมือใดหญ้าก็บ่มีสังกะสีก็ได้แต่กระวิ่งทางนี้ทางนี้ผัดบ่มี ทุกข์คือเก่าน่ะแม่นั่นชาตินี้ตอนนี้น่ะ
อัน ลูกสาวอันที่ค่อย มาส่งข่าวหั่นน่ะเป็นจั่งใดโทรมาอยู่บ่
เออเพิ่นให้ โทรมาอยู่
โทรมาอยู่บ่
โทรมาโทรมากะเพิ่นให้ดอกเดือนละพันก็พอได้ซื้อเขาหึงๆเพิ่นยังให้เทื่อนึงเพิ่นว่า
เพื่อสิเลี้ยงครอบครัวแล้วนั่น
อืมเลี้ยงครอบครัวเพิ่นปู่ย่าเพิ่นให้นึกว่าเงินว่าพอได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลกะแม่บ่มีเงินนี่แล้ว เพิ่นกับครอบครัวเพิ่นเพิ่นว่าแม่เอ้ยเขาก็อยู่น้ำลึกปูน้ำยาเพิ่นว่าสิบสองคนแหละเพิ่นว่า
อืม
ก็ให้อยู่เดือนละพันเพิ่นให้นะบ่ว่าดอกลูกบ่ให้
บางเดือนก็บ่ให้
อืมลางเดือนก็บ่ได้ เพิ่นเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเพิ่นลูกผัวไปแล้วเงินลูกหั่น
เฮ็ดลูกมันถือเพิ่นน่ะมันเคยเห็นเพิ่นบ่นะ
ได้แต่คำมันเฮ็ดงานแล้วก็ได้บ่เฮ็ดงานแล้วบ่ได้
ลงได้ไหม
เงินน่ะที่นี่ก็สองสามเดือนก็ได้เทื่อนึง
ปลาทุก
อืม
ลูกให้นะ
มา
นี่นะ ไว้ก็อยู่หมู่แล้ว
แต่แม่เฒ่าอยู่กับไผตอนนี้อยู่คนเดียวบ่
ตอนนี้นะอยู่หลานและหลานไปมานะหลานหลานชายนะ
หลานอีกคนบ่ หลานสาวนั่นไปนำผัวแล้ว
ไปแล้วน้ำผัวแล้วเช้านี่ไปตั้งแต่อันนั่น
จะเว้าเพิ่นเว้านะ
ผัวอยู่บ้านโคกใหญ่เขาเฮ็ดเฮือนเขาเขาสิเมื่ออยู่บ้านใหญ่อันนั้นก็ได้บ่อยู่นำแม่ตู้ก็บ่อยู่
มักว่า แล้ว
สิออกเฮือนแต่เพิ่น บ่เคยให้เงินจักเทื่อดอก หลานก็ได้ เพิ่นสิเมื่ออยู่น้ำปู่น้ำย่าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวตามเคยคือเก่าแหละ
อืม
นี่ได้จ้ะอย่ามานอนไปดีแหละ ซึมซามมันไปเท่านั้นซะว่าอะไรก็ได้ ไปเมื่อให้มาหน้าแหละยาและป้าแม่นี่แหละ เขาไปเฮือนลูกคือเมียเขาไปได้อยู่เฮือนผัวลูกผู้นั้นกับเขาสิมาบ่ให้มายามนี่ก็บ่มาบ่มีเงินเขาอะ
อันลูกอันที่ค่อยไปส่งข่าวตอนนั้นน่ะก็ได้ผัวคนฝั่งนั้นบ่
ได้พักนั่นแล้วคนอยู่ระยอง
ได้ ได้ผัวคนอีสาน
อีสานอยู่ขอนแก่น
แล้วไปอยู่นำผัวบ่ได้ทำงานบ่
ทำแล้วทำงานนั่นทำงานกิน
เพิ่นมาสิซื้อข้าวกินคือแม่นี่แหละ
ทำงานกินข้าวกินหยัง
ทำงานกินแบบนี้แหละทุกข์ยากแล้วว่าเขาก็ได้อย่างว่าบ่มีเงินมีคำน่ะเอารถเพราะว่าเท่าพวดรถแน่สิเฮ็ดเฮือนแน่ชูยากินแน่ยากะคนเบิดรวมเบิดหันสิบสองคนเฮือนเพิ่นน่ะ
อ๋อหลายเนาะเขาก็ครอบครัวเขาเนาะ
หลายแล้วเพิ่นว่าบ่กุ้มกินครอบครัวเขาลูกเอ้ยเฮ็ดนี่ไดอาลูกเอาผัวก็มีอยู่ลูกนั่นว่าบ่มีมีหักแต่ว่าเขาไปแต่เขาเบิดเลย
ในนั่งชุบ
นั่นแหละผู้นั้นผู้นั้นแหละส่งให้
แล้วลูกตอนนี้ลูกไม่เฒ่ายังเหลือจักคน
นี่แต่ลานนี่แหละ ลานไปหน้าแหละเท่านั้นแหละ
อืม
ไปหน้ามาสาวนั่นแหละ อยู่กับร้านกับตามเพลงนิดน้อยไปลิ้นนั่นแหละ นอนผู้เดียวแต่ละมื้อนะ คืนวานนี่ไปเพื่อนดีนอนจนแจ้งผู้แล้วจังไดมามาจังว่าซาน้ำในตารางน้ำเปียกเบิดเทือนชานน่ะ เตาก็เปียกเบิด
คนพระเนาะ
มันพระนี่แหละมันหัวแหละนะนั่นก็เอาสังกะสีน้ำเพิ่นมาขอใส่ ที่จะไพ่เห็นเด้น้ำน้องเพิ่นตัดเห็ดผักกระตูก็ขอน้ำเพิ่นมาใส่หญ้าก็ขอเอาน้ำเพิ่นก็พอได้มุ้งหั่นน่ะ มุ้งก็ปีนมุ้งแล้วผู้เดียวเฮ็ดได้ซะ หาน้ำได้บัดนี้เพไปเลยเนาะสิไปอยู่ไสอันนี้ก็ทั่วไปเลยลูกก็ ยังว่าลูกก็ ทั่วแล้วเฮือนเขาว่าซั่นซะ แค่นั้นแหละ ว่าน้ำเขาก็เฮาบ่มีเขาว่า
เขาไปอยู่ไกลลูกเขาว่าลูกเขาไปดินไปว่า
เจ็บไข้ได้หนาวก็
เขาอยู่เมืองไทยผมเขาบ่เห็นนะ
ใส่หมู่ไทยกลางบ้านและเอิ้นลูกเอิ้นหลานนี่แล้วไปซื้อยาให้กินน่ะเที่ยวก็ไปติดเอาติดหนีหมู่
เขาบ่เห็นเขาว่าแม่
นี่แหละ
บ่ทุกข์แล้วตาเขาบ่เห็น
ว่าจมโย ว่าพรไปทางใดเด้บ่เห็นมาสมออยู่เห็นแต่หมู่น่ะพระเจ้าไปสัมภาษณ์ว่าเฮือนน่ะสองเทื่อสามเทื่อนะสู้กูนี่คือทุกข์คือยากแท้เอาเจ้าก็ได้ได้อยู่บ่ประมาทดอกว่าเพิ่นช่วยเหลืออยู่ดอก หากบ่เห็นละมาอืม
ได้ย้อนเพิ่นแล้วไปอยู่ติ
อยู่น้ำบ้านนี่ก็เท่าไรคนนะ เพิ่นช่วยเหลือนะก็คนน้ำบ้านนี่แล้ว
อ๋อ โดย
อืมนั่นแหละ ปัตตานีก็คือทุกข์คือยากคือเคยเห็นมาช่วยกูเด้เห็นแต่บ่พร <laughs> แค่ปีกายนี่เนาะได้ปีนึงเลยเนาะทุกวะ ก็ได้อยู่เฮือนดอกอยู่แต่ค่าตำศาสตร์นี่แล้วก็พอ
ดีแล้วเบิ่งแน่ป้าเจ้าป้ามามาใส่ขณะ
ปีกว่าแล้ว
โอ้ยเป็นไงวัน
กินแล้วน้ำสั่งก็ไปเสะอยู่ซิแล้วน่ะขอกินน้ำก็ได้
ไอ้หัวมัน
ตั้งนี้
แต่โอ้ยมันถือหัวเพิ่นนะ
อันนี้เฮือนเอื้อยบ่
ถือเพื่อนนี่ น้องสาวน้องผู้หลาเพิ่นก็เอาผัวอยู่น้ำน้องผู้
อ๋อเพื่อนน้องสาว
อยู่อัน
อ่ะผู้นี้นะฮะเป็นไผผู้นี้
อันนี้หลานนี่นะ
อ๋อนี่หลานอ๋อ
หลานลูกหลานน้ำนี่แล้ว แต่ลูกแต่หลานน้ำนี่ชุบนี่แหละเบิ่งแยงน่ะเจ็บเป็นก็พอได้ว่าอาศัยเขาเพราะเขาแลน
พอได้อาศัยลูกอาศัยหลานเนาะ
อาศัยลูกฉลานนะกับน้องจะไปนอนน้ำผัวเพิ่นอยู่น้ำและผัวใหม่ได้นี่ก็ได้
อืม
กับน้องผู้นั้นก็นอนอยู่นากับหลานนะเฮ็ดน้องผู้นั้นแล้ว เอื้อยผู้นี้แล้วให้กูเฮ็ดน้ำนึกว่าสิโอ้ยนานั่นว่ะเต็มที่ดอกแบบนี้ทางเบิ้งบักเขามันมีแต่หญ้าบัดนี้เป็นบัวซ้ำแห้งสิบ่ได้กินอีกละ
คิดว่าเพิ่นสิปันข้าวให้จักกระสอบปีนี้
จักแลบ่จักบ่ฮู้นี่ก็แม่เฮิง
ปีกายนี่ได้ซะ
ปีกายนี่ก็ซื้อกินได้แล้วเงินลูกให้แล้ว
อ๋อ
ซื้อกินนะสอบหนึ่งก็เฮิงเติบเนาะผู้เดียวว่า
โดย
นี่
จนว่าได้เดือนครึ่งพู้นแล้ว
อันนี้ก็ได้กลุ่มเพิ่นก็เติบอยู่ดอกติ
สอบหนึ่ง อ่ะ กุ้มเฮิงเติบอยู่ดอกอยู่พุ่นแล้ว เท่าเบิดเดือนหนึ่งเดือนไปยังได้เบิดผู้เดียวลังเทื่อก็หนึ่งลังเทื่อก็บ่หนึ่ง บัดนี้ผัด เงินคำก็จะทุอยู่เป็นโม่โม่สินเก็บประกันบอกกันไพ่น้ำบ้านน้ำเมืองแล้วคนตายน่ะเสียหันเสียหนีแล้วตัวพออยู่น้ำบ้านน้ำเมืองบัด แต่บ่ไปพอบ่ได้ เนาะอยู่น้ำหมู่ เป็นได้เห็นอยู่ผู้เดียวก็ไปแล้วลังเทื่อเป็นมากกับใครแน่อาศัยบ้านเมือง ทุกข์ยากอะ ทุกแลเรื่องทุกข์แต่ว่าทุกข์เบิดบ้านยังบ่ซ้ำมัน แม่ผู้เดียว
อืม
บ่มีนาหรือเอ้ยว่าแจ้งซะ
น้าไปใส่ไปทาง
นานะ นานั่นพ่อโซ่สิว่าสุพังโซ่เลยก็บ่จักว่าเป็นตับก็ไปปัวทั่วที่ทั่วแดนเลยไปแล้ว
หลายตัว
จนคายปัวหน้าน่ะคายละปัวเล้าหน้าน่ะ หาได้แล้วบัดคายปัวเพิ่นน่ะก็บัดข่อยเศร้าสิซื้อไม้เราอ่ะ
อืม
คันเพิ่นยังกับแม่ก็สิบ่เป็นนี่ดอกลูก สิมีคือหมู่อยู่สิได้อยู่
ขายขายปัวเพิ่นว่าสิสุสิเช้าแหล้วเนาะ
โอ้ยว่าเพิ่นสิเศร้าแล้วแล้วเป็นตับ มันท้องไข่ขึ้นได้บัด ก็แล้วแหละเป็นตับแล้วเอายังปัว จนว่ามันใหญ่ไปแล้วจังหูจักว่าเป็นตับ ขายหน้าเบิดละเห็นได้ซะ สิเอาในใช้บ้านนี่ขอกินนี่แหละน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละมันบ่มี น้ำบ้านเมืองก็บ่ประมาทดอกสะทุบ้านเมืองเบิ่งแยง
จำ จำบ้าน
ไปใส่กับคนให้อยู่
เดี๋ยวมัน
อืม
ขอน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหล้ว
มาแล้ว
พอได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละ
มาหาเพิ่นเพิ่นก็บอกว่า
เฮ็ดได้ซะ เด้เฮือนนี่ก็บ่มีหน้าคือกันแล้วอันนี้ก็
มีหน้าแล้วก็บ่มีผัวอยู่ผู้เดียวติ
โอ้เฮือนหลังน้อยๆบ่แม่นเฒ่า
เฮือนหลังน้อยๆนั่นแหละ
อะไรก็อยู่ผัวก็
อ๋อ
ผัวก็บ่มีนี่
บ่มีว่าอยู่ผู้เดียว
น้องนี่ก็ลูกลูกน่ะบ่าว
ใช่ โอ้นี่หลังน้อยๆเนาะ
เด้หลังน้อยๆนี่
นี่ หลังน้อย
ขายอยู่เขาลูกเขายังส่งมาเนาะ
เออมีลูกมาแล้วลูกไปก็หาเงิน
มีลูกลูกชายลูกสาว ส่งมาแต่ละเดือน
หัวเจ๊อยู่ข้างปลาไหลเด้
ใครอยู่ได้
ไม่ใช่ใช่ว่าเจ้าว่าลูกเจ้าอยู่ไรอ้อยนะเป็นจังไดเลย
พูดแล้วบ้านผัวเขา
เมื่อบัดปัวแล้ว
โอ้ยเมื่อแต่เหิงเนาะ เขาก็อยู่น้ำผัวเขาก็เลยมาขึ้นเดียวก็บ่อยากบ่อยากนอนน้ำแม่ใช่ไหม
เอาว่าลูกที่เผาอ้อย
ไปเลยแน่ที่แลแม่
แต่แม่มันเป็นไรงัวไม่เท่าเลย
อยู่น้ำผัวพูน
ไม่เสียปวดแล้วเด้อ
อืมตะกี้ว่าเห็นเจ้าว่าว่าเผาไรอ้อย
เผาไรอ้อยกับผัว
เออ
บ้านนี้เลยเพิ่นเมื่อบ้านผัวเพิ่น แต่ปีกายไปชื่อนี่พุ่นแต่กี้
เออ
มันบ่ได้อยู่เนาะ
ตั้งแต่ลูกมาผมเมื่อแต่พุ่นแล้ว แต่ก่อนนั้นอีกก็มาอยู่มาเจาะมาเจาะมือหนึ่งเมื่อ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันถือหัวเพิ่นนะหัวแข็งนะป้าบักอันนี้ลงไป
นั่นแหละเขากับบ่มีคือกันเขาก็ได้ผัวกับบ่มีแม่เขาก็อยู่แต่เขา
เมื่อแล้วลูกลูกสาวที่อยู่ไรอ้อยอะเนาะ
เมื่อแล้วเขาอยู่เพื่อนเขาพุ่น
ผัวบ้านใดนะ
บ้านหนองกรุง
อ๋อ
ผัวบ้านหนองกรุง
งัวก็เถอะ
ก็ทุกอย่างคือกันแหละเขาก็ได้หาเขามีนายังใครอยู่กินน้ำผัว
ไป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 ไล่งัวไปเบิ่งแน่งัวเขาเพื่อนเขาชานเบิดเด้
เห็ดหน้าก็ เอารถหมูแล้วเขาก็ซื้อน้ำมันใส่รถหมูก็ไทยได้เล็กน้อยนี่แหละเฮ็ดได้บ่มีแต่แม่มียังว่า มาจอบแม่ซิจะได้กินของกินของอยากอะไรบางเทื่อก็ได้กล้วยมาเอาให้แม่เบิ่งจีดอกเขาก็บ่มีทุกคือกัน ทุกนี่แหละลูกเอ้ยสิเฮ็ดนี่แหละทุกเนี่ย แล้วแล้วสัตว์นี่ บ่มีนะก็นั่น
เออ เจ้าตำศาสตร์ อยู่ซื่อๆก็ตำศาสตร์บ่
อยู่ซื่อๆก็ตามศาสตร์นี่แหละลางเทื่อ ไปคอหมูได้นี่ก็ได้คอแล้วก็ไปลกเอา
คือ คือต่ำแบบนี้
ตำนั่นนี่แหละบ่มีผู้ตำนำ
อ๋อ
เนาะ ให้สิมาแย่ให้แม่บัดตำผู้เดียวสิแหละนี่แหละ ตำไปยามันพอได้ปู
พอได้ปูนอน
พอได้ปูนอน มียาอย่างไร
คำต่ำแบบแง่เอางามกว่านี้เนาะ
งามมาแล้วคันวัดมีผู้แย่ก็โอ้ย ว่านั่นอะไรจะสิยาอะไรบาดทำเท่านี้เลยก็ยาอะไรเมื่อยกลางคืนก็เด้อก็ไปนอนบ่ายโมงนึงก็มันบ่รับจังเป็นอย่างนอนบ่รับจังว่ามันคิดบ่นี่ได้ได้บ่จัก มันคิดแล้ว คิดหลายแม่นทุกหลายบ่มีไห้บ่มีนามีงัวมีควายบ่มีหยัง อยู่แต่โตซื่อๆของมือ พอได้กินน้ำมันน้ำเมืองลูกเอ้ยพอสืบมือไปเฮ็ดได้ได้จ้ะข้าวก็ข้าวแพงเลย
แม่นข้าวแพงเนาะ
ข้าวแพง
อืม
แต่ว่าสี่แสนละลายไปได้พันหนึ่ง
พันหนึ่งเลย ตีไปพันหนึ่งเลย
พอดีพันหนึ่ง เนาะ อ่ะ ที่มี
ปีหน้าแพงๆเลย
เขานั่นซ้ำปีนี้ผลบ่มีจังว่าเฮ็ดน้ำน้องก็บ่ โชคดีซ้ำแบบนี้นะ มันสิได้เท่าใด
เอาละบัดนี้บ่พรสิเมื่อน่ะเด้อบัดนี้
เออเมื่อดีลูกว่าอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยให้มั่นให้ยืนเด้อ
เออ เออ เพราะว่า
สุขภาพเข้มแข็ง
มาเป็นสะพานบุญให้ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
อืม บอกเพิ่นน่ะ
ให้มาหาเนาะ
อยู่ดีไม่แห้งให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืน ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้เพิ่นหั่งเพิ่นมี อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีไม่แห้ง ช่วยยายก็ได้ ให้ร่ำให้รวยบ่คนแล้วผู้ไปผู้มาคือกันนอนรับพันดีให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย
ตัว เอาละบัดนี้ขอตัวเมื่อน่ะเด้อเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่
นะ อืมอยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ย
อ่าถ้ามีโอกาสก็จะได้มาเยี่ยมยามใหม่อีกครั้งเนาะ
อืม สาธุให้อยู่ดีไม่แห้ง
อ่าไปก่อน
ให้มั่นให้ยืนมาเยี่ยมแม่ในแห้งทุกข์แห้งยากให้หน้าตาก้ากับบ่มี
อ่า
ทุกข์ยากสิเลยคือตาลูกเห็นนี่แล้ว เห็นอะไรจมหาอยู่บ่าพรไปใส่เด้บ่เห็นละมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เมียบอกมานำลุนนะ
แม่ไปเฮิรนแล้ว
เออ
อืม
อาอยู่ดีไม่แห้งลูก
เอาแล้วแม่เฒ่าตอนนี้ก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเนาะ
เจ้าอยู่ดีไม่แห้งลูกให้มั่นให้ยืนสบายด
ไปแล้วแม่เฒ่าสบายดี โอ้ยสีบายดี
อายุมั่นขวัญยืน
ตอนนี้ก็สิพากันกลับแล้วเนาะพี่น้องวันนี้มันก็เริ่มค่ำแล้วเนาะ เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่